วิธีการตั้งค่ามาโครการใส่โค้ดอัตโนมัติ การสร้างตัวละครอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร ก็ปล่อยให้เขาดำเนินการปั๊มเหรียญยุทธภพให้เราแบบสบายๆขึ้นอยู่กับว่าเราจะปั๊มแบบไหนปั๊มอย่างไรนะครับนี่เราสามารถตั้งเลือกเซตได้ อย่างการใส่โค้ดนี่ก็สามารถใส่ได้สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ ตัวช่วยสำคัญสำหรับคอเกมสายฟาร์ม UgPhone UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นปล่อยบอท auto farm ได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็นตัว GVIP ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาทเท่านั้น แต่ตัว GVIP เขาจะมีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้น ยังไงผมก็แนะนำให้ดาวน์โหลดมาใช้กันดูนะครับสำหรับ UgPhone ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ เพื่อเอาส่วนลด 20 บาทต่อครั้ง คอเกมสายฟาร์มปล่อยบอทไม่ควรพลาด UgPhone ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆอาจจะต้องไปโหลด Emulator มาก่อน ซึ่ง Emulator เดี๋ยวนี้ก็จะมีหลากหลายเวอร์ชั่นหลากหลายรุ่น ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับว่าเราจะใช้แบบไหน หรือจะใช้ของค่ายอะไรก็จะมีหลากหลายค่าย แต่ที่เห็นอยู่ในคลิปก็จะเป็นค่ายนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของการตั้งค่าการเซตมาโครเนี่ยเขาก็จะเป็นรูปนี้เลย รูปเมาส์เขาจะเขียนว่าดำเนินการการบันทึกวิดีโอ หรือเราสามารถกด Ctrl 8 ขึ้นมาได้สำหรับวิธีการตั้งค่ามาโครเราสามารถแยกเป็นช่วงๆได้นะครับ ตั้งแต่ช่วงที่เราจะใส่โค้ดช่วงที่เราจะเข้าเกม แล้วเราค่อยมาทำการรวมสคริปต์เพราะว่าเดี๋ยวนี้มาโครเราสามารถรวมสคริปต์ได้ตั้งแต่ต้นจนจบและตั้งให้วนลูปได้ด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างในกรณีที่เราจะเอาเป็นช่วงๆแล้วกันนะครับ เราจะใส่โค้ดก่อน ก่อนอื่นเลยเราก็ทำการ Copy โค้ดที่เราจะทำการใส่ แล้วก็กดทำการเริ่มบันทึกจากตรงนี้ แล้วก็กดที่เมนูกิจกรรม เลือกในส่วนของรหัสแลกซื้อ แล้วก็กดโค้ดไปแล้วก็กดแลกนะครับ แบบนี้กดแค่ทีเดียวก็พอนะครับ แต่ต้องดูช่วงเซิร์ฟว่าหน่วงไม่หน่วงด้วยแล้วก็กดไปกดอีกอันนึงก็กดไปนะครับ แบบนี้อันนี้เราก็จะได้ละ1ช่วง เราสามารถทำการเร่งความเร็วได้เดี๋ยวผมลองกดออกก่อนเลือกในส่วนของการปรับความเร็วเพิ่มมากขึ้น ปรับจำนวนรอบที่เราจะกดได้ แต่ถ้าเรายังไม่ได้รวมสคริปต์เราก็ไม่ต้องรีบนะครับ อาจจะปรับแค่คูณ 2 ไปก่อน เพื่อให้ไวมากขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะ กดบันทึกนะครับ แล้วก็มาเลือกใช้สคริปต์ที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้นี้ กดทำการ play นะครับ แบบนี้เราก็จะเข้าเมนูกิจกรรมใส่โค้ดนะครับ แล้วก็ก๊อปโค้ดมาใส่ให้เลย เดี๋ยวนี้ง่ายมากในการใส่โค้ดนะครับ นี่ก็จะได้ 3 โค้ดละ แต่ก็จะมีบางเซิร์ฟนะครับที่รหัสแลกซื้ออาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ เราต้องทำการเลื่อนขึ้นมาก่อน ฉะนั้นในส่วนของการเซตค่าตั้งมาโครให้ดูเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟเพื่อที่จะได้มาโครไม่รวน อย่างเช่น 157 ก่อนอื่นเดี๋ยวผมทำการสร้างตัวละครเข้าไปก่อน จากนั้นเราก็ดูที่เมนูกิจกรรมนะครับ อย่างการใส่โค้ดของเซิร์ฟนี้เราต้องเลื่อนลงมาด้านล่างก่อนแบบนี้ และถึงจะใส่โค้ดได้ ฉะนั้นสคริปต์ตัวเดียวกันอาจจะใช้ไม่ได้บางเซิร์ฟนะ เราต้องทำการเซตใหม่หรือตั้งใหม่ การเซตหรือการตั้งค่าก็เหมือนเดิมเลยครับ เราก็ทำการก๊อปโค้ดก่อน จากนั้นกดเริ่มบันทึกนะครับ เพื่อให้ไวมากขึ้น แล้วก็ลูดลง แล้วก็ใส่รหัสโค้ดนะครับ กดแลกใส่โค้ดกดแลกนะครับ แล้วก็ก๊อปโค้ดมาใส่แล้วก็กดแลกแบบนี้แล้วก็เราก็กดปิดบันทึก มาดูสคริปต์ที่ผมตั้งไว้ตะกี้นี้ เราก็กดทำการ play ดูนะครับ เขากดเข้าที่กิจกรรมเลื่อนลงมาด้านล่างรหัสแลกซื้อใส่โค้ด แล้วก็ดูนะครับ ก๊อปโค้ดใส่โค้ด ก๊อปโค้ด แล้วก็ใส่โค้ดนะครับแบบนี้เลยส่วนถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาแบบ take เดียวผ่านตั้งแต่ต้นจนจบถามว่าได้ไหมได้นะครับแต่เชียร์ให้แนะนำอัดเป็นช่วงๆจะดีมากกว่าเพราะว่าเซิร์ฟนั้นก็จะมีความหน่วงแตกต่างกันไปบางทีการที่เราจะโหลดหน้าจอมันจะโหลดนานมากกว่าปกติบางช่วงทำให้การเซตเมนูสคริปต์ของเราก็จะมีความรวนและเราก็ต้องมานั่ง run ใหม่ฉะนั้นถ้าเรา run แยกเป็นตัวๆมันจะมีความง่ายมากกว่ายกตัวอย่างนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่ต้นเอาแบบ take เดียวเลยเราก็กดทำการเริ่มบันทึกนะครับจากนั้นก็กดทำการสร้างตัวละคร สร้างตัวละครอาจจะรอหน่วงสักนิดนึงนะครับแล้วก็กดเข้าสู่ยุทธภพ รอแป๊บหนึ่งกดเข้าสู่ยุทธภพนะครับเขาจะมี quest เราก็ปล่อยผ่านกดเดินมา1จุดแล้วก็กดกิจกรรม เลือด <laughs> เรื่องด้านล่าง แล้วก็ใส่โค้ดนะครับ ก๊อปโค้ดใส่โค้ด แล้วก็ก๊อปโค้ดใส่โค้ด จากนั้นนะครับ ก็กดกากบาทแล้วก็เข้าสู่จดหมายกดรับ ปึ๊บ กดกากบาทออกปึ๊บ แล้วก็กดคลิกที่ร้านค้าก็ได้เพราะเนี่ยเราก็จะได้มาแล้วซึ่งบางทีโค้ดการใส่ครั้งเดียวเนี่ยอาจจะไม่ติดมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเราต้องใส่อีกครั้งหนึ่งบางรอบบางช่วงเพราะว่าบางช่วงคนจะใช้เยอะหรือใส่เยอะเมื่อเราเซตมาแบบนี้แล้วอันนี้เราก็เลือกซื้อของในร้านค้าที่ตั้งเป็นเหรียญยุทธภพได้เลยสมมุติว่าเราตั้งแผงลอยอยู่ตรงนี้เราก็เลือกจิ้มเข้าไปแล้วก็ทำการซื้อของดึงของซื้อของดึงของแต่โดยส่วนมากแล้วจะตั้งอยู่ที่ 23,000 ต่อ1ตัวละครนะครับเพราะว่าเราจะได้เหรียญยุทธภพก็พอดีตัวละครนั้นๆแต่นี้ผมยังไม่ได้ทำการตั้งร้านค้านะอันนี้เดี๋ยวเราจะทำต่อไปเลยแล้วกันเนาะกดเริ่มบันทึกนะครับกดออกเกมนะครับจากตรงนี้กดเข้าสู่ที่หน้าเมนู หรือกลับไปที่หน้าเมนูจากนั้นรอสักแป๊บหนึ่งกดทำการล็อกอิน แล้วก็กดกากบาทจากตรงนี้นะครับ กดเข้าเซิร์ฟ เมื่อมาอยู่หน้าเมนูการสร้างตัวละครเนี่ยก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วหลังจากที่เรามีโค้ดแบบนี้แล้วตั้งแต่การสร้างตัวละครจนไปถึงการออกเกมสร้างตัวเดี๋ยวเรามาลองรวมสคริปต์กันดูตะกี้ก็จะเป็นสคริปต์7และก็8ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้อันไหนก่อนเราอันไหนมาก่อนนะครับสำหรับสคริปต์ที่รวมกันแล้วผมยังไม่ได้ทำการตั้งชื่อนะเดี๋ยวผมกด play ให้ดูก่อนนะครับ ปึ๊บ รอดูเขาทำการสร้างตัวนะครับแบบนี้ เข้าสู่ยุทธภพ รอหน่วงนิดนึงนะครับเข้าสู่ยุทธภพนะครับ กดเดินปึ๊บหยุด แล้วก็เข้าที่กิจกรรมเลื่อนลงมาด้านล่าง ใส่รหัสโค้ดนะครับกดแลก แล้วก็ใส่รหัสโค้ดนะครับกดแลก ส่วนใหญ่ถ้าเราทำแบบช้าหน่อยมันก็จะชัวร์มากกว่านะครับ นี่3โค้ดกดรับเรียบร้อย จากนั้นกดออก แล้วก็แน่นอนนะครับ ออกเกมนะครับ เดี๋ยวดูนะ เขาก็จะออกเกม ปึ้มกดกลับไปที่หน้าเมนูให้แบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าเกม login นะครับ ทริง กดกากบาทออกชับ กด login ปึ๊บ <laughs> ตั้ง แล้วก็สร้างตัวละคร ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะตั้งวนลูปกี่ครั้ง ในกรณีที่เราตั้งวนลูปหลายครั้ง เขาก็จะทำหลายครั้ง แต่โดยส่วนมากแล้ว ID หนึ่งอ่ะ เราจะเซตประมาณ 4-5 ครั้ง เพราะเราจะสามารถสร้างได้อยู่ที่ 5 ตัว แต่นี้ผมมี 3 ตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ไปแค่ 2 ครั้ง ให้เป็น 5 ตัวละคร ผมก็ทำการบันทึกแล้วก็กด Play จากตรงนี้ได้เลย ดำเนินการนะครับ เราก็แค่รอเท่านั้นเอง สร้างตัวละคร ช้าแต่ชัวร์นะ ตัวหนึ่งก็อาจจะอยู่ประมาณสักนาทีหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะไม่เกินนั้น โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ยิ่งในกรณีที่เรามีหลายจอมีหลายตัว อาจจะมีสัก 10 จอทำพร้อมกัน การที่เราจะทำเหรียญวันละ 10M ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ บางคนเนี่ยสามารถทำได้ถึง 100M ต่อวันนะครับ ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟนั้นๆด้วยนะครับผม เขาใส่โค้ดเรียบร้อยนะครับ ทำการออก เพราะมันจะมีช่วงที่เราเนี่ยสามารถให้เขาไปเข้าสู่ร้านค้านั้นๆ และทำการ ซื้อและดึงได้ โดยที่เราไม่ต้องกดเซตแค่จอเดียว แล้วเราก็เอาพวกสคริปต์เนี้ย ไปให้ในโปรแกรมอื่นๆ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคของเราแล้วล่ะ ว่าสเปคของเราเนี่ยประมาณไหน สเปคของเราเป็นอย่างไรนะครับ ยิ่งสเปคแรงเราก็สามารถสร้างได้ไว เล่นได้หลาย emulator หลายเครื่องนะครับ เราก็จะทำได้พร้อมๆกัน มันก็จะประหยัดเวลาไปได้เยอะ อย่าง 1 ชั่วโมง ปกติถ้าเราเล่นแค่จอเดียวใช่ไหม ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 50-60 ตัว แต่ถ้าเรามี100จอแน่นอนนะครับ มันก็จะไวมากขึ้น จากเดิมที่1 emulator ที่เราต้องมานั่งกดใส่เอง ใส่โค้ดเอง แล้วมานั่งสร้างตัวละครเอง 50-60 ตัวต่อ 1 ชั่วโมง แต่ถ้าเราทำพร้อมๆกัน 10 จอ ก็จะได้ถึง 500-600 ตัว บางคนเนี่ยทำเป็น100จอพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าใน emulator เขาจะมีพวกระบบ sync หรือการประสานงาน กดจอเดียวแต่รันทุกจอ เราก็สร้างแค่บัญชีทดสอบเพิ่มเติมมาได้ ถ้าคิดคำนวณคร่าวๆ 1 ตัวละครจะอยู่ที่ 23,000 แต่ถ้า 10 จอจะอยู่ที่ 203,000 1 ชั่วโมงเราได้ 50 ตัว เราก็เอา 23,000 คูณ 50 ก็จะเท่ากับ 1,150,000 1,150,000 เนี่ยจะอยู่ประมาณ 100ถึง150 แล้วแต่บางเซิร์ฟนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ราคานี้ณช่วงนี้นะครับ แต่อาจจะมีลงมากกว่านี้ด้วย แต่ถ้าเราเปิดพร้อมกัน 10 จอ ก็คูณไป 10 เท่า ก็จะอยู่ที่ 11ล้าน5แสนทำเป็นเล่นไม่แปลกเลยที่เหรียญยุทธภพเกือบ 100M ใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงเท่านั้น ฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับว่าจะทำไหมอันนี้ผมมาแนะนำวิธีแนวทางในการตั้งค่าเซตมาโครให้ดูนะครับว่าเขาทำกันยังไง ส่วนที่เหลือก็ไปสร้างจอกันมาเยอะๆ และไปปั๊มแบบฟินๆได้เลย ชั่วโมงละ 400 ถึง 1,000 ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับใครที่มีคอมแรงๆหน่อยนะ part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ